เกษตรมีดีเกษตรทฤษฎีใหม่มาแล้วครับ โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เข้ามาให้การสนับสนุนเกษตรกรในการปรับเปลี่ยนแนวคิดและรูปแบบการทำมาหากิน การประกอบอาชีพ จนเกิดการพึ่งพาตนเองได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ
สำหรับโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ถือว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยเหตุผลสองประการนะครับ ประการแรกโครงการนี้มาในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นในประเทศไทยเรา นี่ประเด็นที่หนึ่งคือช่วยบรรเทานะครับความเดือดร้อนช่วยส่งเสริมให้เขาหันมาทำเกษตรในวิถีการที่ถูกต้องตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า เกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั้นนะครับ พระองค์ท่านเน้นให้มีการที่จะสำคัญคือมีแหล่งน้ำในพื้นที่ก่อนนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนนั้นปลูกพืชหลายอย่างและผสมผสานไม่ปลูกเชิงเดี่ยว
และที่แห่งนี้ก็คือตำบลบ้านโคก อำเภอบ้านโคก วิถีชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่แห่งนี้อาศัยน้ำฝนเป็นหลักเพื่อทำการเกษตร หลายปีที่ผ่านมาประสบปัญหาภัยแล้ง น้ำที่มีจะใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นสำคัญ บางปีวิกฤตหนักเกษตรกรพบปัญหาไม้ผลยืนต้นตายเพราะขาดน้ำ จนมาวันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ จึงเป็นการสร้างโอกาสให้เกษตรกรได้มีแหล่งน้ำในพื้นที่ของตนเองเพื่อทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี
ประสบปัญหาคือแห้งแล้งมากค่ะฝนฝนฟ้ามันก็ไม่ตกตามฤดูนะคะ แล้วทีนี้แหล่งน้ำที่เราเคยใช้ก็แห้งแห้งเราปลูกพืชอะไรก็ตายไปหมดเลยค่ะ ปลูกอะไรก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอดีมีโครงการดีๆ ได้ยินโครงการดีๆ อย่างนี้มาก็อยากได้จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะของของพ่อหลวงเราอย่างเงี้ยค่ะ มาช่วยจะมาขุดสระให้เรานะคะ เห็นไหมมีความสุขมาก มีความสุขที่สุดนี่คือเราปล่อยปลาหนึ่งอย่างนะคะ เราก็จะจะได้ปลาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจอะค่ะ
เห็นน้ำแล้วก็ดีใจมาก จากที่ไม่เคยเห็นน้ำแบบนี้สักทีเกิดมาไม่เคยเห็น อืมแล้วก็ดีใจมากค่ะ
เกษตรกรเหมือนถูกแจ็คพอตค่ะ เพียงแค่เห็นน้ำในสระก็คิดไปสารพัดว่าจะทำอะไรได้บ้าง เพราะโครงการนี้ยังติดอาวุธทางปัญญา เสริมความรู้ให้เกษตรกรสามารถออกแบบ วางแผนการผลิตได้ด้วยตนเอง ตามรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทาง อีกทั้งยังสนับสนุนปัจจัยพันธุ์ดี ทางด้านพืช ปศุสัตว์ และประมง สร้างความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้สู่ครัวเรือน
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พาเราไปอบรมนะคะ รู้สึกได้ความรู้ได้ความรู้หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ แล้วก็มาปรับใช้ปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกอะไรทุกอย่างค่ะ เราได้จากตรงนั้นนะคะ ได้ได้มาก ๆ เลยค่ะ ได้กินแล้วแถมยังได้ให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้ได้กินด้วยค่ะ แบ่งปันกันไปอะค่ะ รู้สึกดีอะค่ะ
ผมก็หวังใจว่าพี่น้องทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด ครอบครัวนะครับที่โครงการนั้นจะเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรข้างเคียงที่ที่จะนำตัวอย่างนี้ไปปรับใช้ให้กับตัวเองให้อย่างเหมาะสมครับ
เรียกได้ว่าเป็นการจัดการพื้นที่ แบบเกษตรทฤษฎีใหม่ทำให้เกษตรกร มีน้ำในการทำเกษตรตลอดทั้งปีครับสามารถพึ่งพาตนเองได้มีกินมีใช้แบบวิถีพอเพียงในการทำอาชีพเกษตรกรรมจริงๆครับ เรื่องราวข้างหน้าจะเป็นที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมวันนี้สวัสดีครับ